ยายกะต่าใหญ่สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าของวันที่สิบกรกฎาคมหกสี่เนาะจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าจ้า พามาส่องป่าเนาะจ้าเนาะ สิได้เฮ็ดหยังแหน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮา ฝนตกเมื่อคืนเนาะจ้า ไปลุ้นกันคือเก่าจ้า สิได้เห็ดเต็มกะต่าบ่ หรือสิได้ส่ำใด ไปเลยจ้า พี่น้อง ดอกแรกแหกมานจ้า วางกะต่าลงก่อนเก็บเห็ดดอกนี้พี่น้องเอ้ย โอ้งามๆเลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่ โอ้ แขนอันตันเลยจ้ะ ดอกแรกแหกมานเฮาพี่น้อง งามๆเลย เอาเด็ดขี้ดินมันออกก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปไปมันๆมื้อนี้มันๆจ้า คือมาหน่อยแต่พี่น้องดอกนี่ เอา ใส่กระตากันไปพี่น้อง อ่า มันๆจ้า ไปเห็นอยู่ไกลๆพี่น้องสิพาไปเก็บเห็ด มามา พี่บานเป็นเครื่องอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งสภาพก่อนสิหนุ่มหรือสิเฒ่าสิจั่งใดพี่น้อง มันบานแล้วนะโอ้พอดีพอดีพี่น้อง บ่เฒ่าดอกจ้ะ อ่ะอยู่ไกลๆกันพี่น้องอีกดอกหนึง ดอกนี้อยากนิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าวแกงแซ่บคือเก่าแล้วว้า เป็นได้ทางผุนเห็นบ่ มานบ่นอทางผุนนอ บ่ทันเห็นอยู่เนาะ มาพี่น้องมางัดเห็ดปวกหน่อยๆสักดอกก่อน อ้าย ดึงก็บ่ขึ้น อ้าวขึ้นแล้วพี่น้องบาดนี้ มาเห็นทางหลังอีกดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้สิเป็นเห็ดถ่านนะ มามามาแม่นเห็ดถ่านแหละเดี๋ยวนี้ เห็ดถ่านน้อย ดอกบ่ค่อยงามปานใดดอกพี่น้อง อ้าวหยิบก็บ่ทันได้หยังเนาะพี่น้องเก็บไป กินได้คือกันนั่นล่ะดอกบ่ค่อยงามก็ได้ดอกแข็งอยู่ อื้อมึงสิลองดึงมึงพี่น้องมันสิขึ้นบ่เพราะเมื่อคืนก็ฝนตกแรงอยู่เนาะเออขึ้นอยู่พี่น้อง ว้ายปานนั้นว่าขึ้นขาดคือเก่าจ้ะ อ้าวใส่กระตาไปก่อนพี่น้อง มาพาพี่พาน้องมาพ้อเห็ดหลังแหล่พี่น้อง เห็ดหลังแหล่ บานดอกหนึ่งจ้า งามๆอยู่ ไป นอนอยู่ในกระตานำกัน ไปพี่น้องถือกระตามา ไปเก็บเห็ดนำกันจ้ะ วางตาวางบุงก่อน เห็นดอกเห็ดบ่พี่น้อง พี่ดอกเพิ่นอยู่พี่จ้าพี่ ดอกงามอยู่เด้อจ้านี่ บ่ทันเฒ่าเด้บานกบๆอยู่ นี่พี่น้องเอ้ย สุดยอดแล้วเนาะ อ่ะ ไปสวยงามสวยงามจ้ะพี่น้อง มา เห็นแล้วพี่น้อง มาเบิ่งสวดพะโวพะเวนี่ เห็ดถ่านมันสิเฒ่าส่ำใดโอ้ยังงามอยู่พี่น้องแต่ว่าดอกบ่ค่อยเต็มปานใดแม่นบ่ดอกนี่ว่าแม่นๆล่ะพี่น้อง สองดอกพี่น้อง มามาเก็บดอกแรกกันก่อน บานเต็มที่แล้ว บ่ทันเฒ่าพี่น้องขายังแข็งดีอยู่ โอ้ หอมห่วยๆคือกันแหละผู้ใดมักนี่ เอาไปนึ่งก็แซ่บพี่น้อง เฮ็ดแจ่วส้มๆจ้ำเนาะเฮ็ด แจ่วส้มจ้ำโอ้แซ่บปานหยังล่ะนี่ ไปหากันต่อจ้า ไปเห็นอีกแล้วพี่น้อง ฮะวางกระตาพี่น้อง ไป วางกระตาเฮา เก็บนำกันนี่ดอกนี่นี่งามกันเด้นี่พี่น้อง เริ่มบานแล้วนี่เมื่อวานคือสิงามเนาะพี่น้องเนาะ นี่โอ้ จ้า งามงาม โอ้ยพี่น้องมันหาคือกัน มานปานหยังล่ะคุณ มื้อนี้ก็บรรยากาศขมุกขมัวเนาะพี่น้องเมื่อคืนก็ฝนตกเนาะ ไปไปหานำกันกับเพิ่นจ้ะเอาอีกจักดอกก่อนพี่น้อง ดอกนี้คือสิหนุ่มอยู่พี่น้องนี่ โอ้ก็นิ่มแน่นั่นล่ะจ้ะ นิ่มแน่แล้วพี่น้องเอ้ย เอาลงไปลงใส่กระตาเฮาหมานๆเด้อมื้อนี้ ดอกน้อยๆพี่น้อง เห็ดปวก โอ้ยเก็บแต่ใส่ใบไม้ย้านแต่บ่ได้เนาะเห็ดก็ได้ มาเห็นบ่พี่น้อง เห็ดหลังแหล่จ้าอุ้ย สีสวยเลยจ้ะ เช้ามืดนกตื่นหากินเนาะพี่น้องเสียงฮ้องเจ้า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  เฮาก็หากินเพราะเฮานกก็หากินเพราะนก ต่างคนก็ต่างตื่นหากินในยามโควิดจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเข้าป่าอย่างเดียวจ้ะ มา เอาอีกดอกหนึ่งจ้ะ อยู่นำกันนี่เห็ดหลังแหล่นี่ โอ้ยสวยๆเลย สีสันนี่งามขนาดพี่น้อง ดอกเห็ดนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดันใบไม้ขึ้น คันบ่บานก็บ่เห็นเพิ่นเนาะพี่พี่น้องใบไม้หลายโอ้ยดอกนี้ก็เริ่มเฒ่าแล้วพี่น้องเบิ่งแหน่คอหักคอแงนเบิดแล้ว ขาไปแล้วพี่น้อง แต่ว่าดอกยังแข็งอยู่จ้ะ เอา ใส่ตาพี่น้อง เคลียร์เบิ่งก่อนนะพี่น้องมันสิมีเห็ดบ่ เห็ดก็เริ่มวายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หายากแล้ว เอาอีกดอกจ้า โอ้ไปทางเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยดอกใดก็ได้ บ่มีผู้เห็นเพิ่นเนาะ ข้างหน้าพี่น้อง เห็นบ่ สองดอกพี่น้องเอ้ย ยังหนุ่มๆอยู่เด้อ ไปมาเก็บกันพี่น้อง เอาดอกนี้ก่อนเอาดอกนี้ก่อนมามามาสิพาเก็บ โอ้ พี่น้องเอ้ย ว่าหนุ่มกะขาฟาวนี่แล้วล่ะ มาเอาดอกนี้ต่อ มันบานแล้วเนาะ ฝนก็ตกห้ามเพิ่นอีกเนาะ ฮะสุดยอดแล้วล่ะซ้ำนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ดอกนี้ก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดพี่น้อง อ่ะกระตาอุ้ยมาแล้วมาแล้วพี่น้อง กินได้สี่คนบ่มื้อนี้
แม่น
<laughs> ไปหาต่อพี่น้อง ไปคู่แฝดเพิ่นไปนำกัน โอ้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ซึ่งมาหล่มแป้งย่างเฮ็ดข้อหักไว้นี่ฝนตกห่ำเพิ่นติล่ะ ขาหน่อยๆพี่น้อง <laughs> นี่นี่ขาแหลมๆพี่น้องเอ้ยหล่มติล่ะ เพิ่นก็บ่ได้เฒ่าปานใดดอก หล่มซื่อๆ ถือห่วงกับตายางนำมาพี่น้องพาไปเก็บเห็ดนี่ เห็นดิบ่นี่ดอกเห็ดนี่ บานแป้งแซงฝนตกมาก็ น้ำก็ค้างอยู่ในดอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว่างกระตาแดกก็มาเก็บเห็ดกันมา บ่เฒ่าดอกพี่น้องบาน บ่ได้เฒ่าแฮงบานซื่อๆ <laughs> แม่นอยู่บ่มันเฒ่าอยู่บ่นี่ โอ้ยเนาะ กองยังทางหน้าพี่น้องนี่อยู่ใกล้ๆดอกบางหันนี่แหม นี่กองหนึ่งพี่น้อง โอ้ยเสียดายเนาะเมื่อวานเนาะ เมื่อวานสิงามเลยเด้พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้แนมเบิ่งก็สิ ดอกยังแข็งอยู่แท้ๆเลยบ่ทันนิ่มดอก โอ้ยนิ่มแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย พอดีแซ่บผู้เฒ่า คันดอกนุ่มผู้เฒ่าก็ยำบ่ได้ ดอกนี้กลืนลึดเลยพี่น้องเอ้ย งาม ดอกใหญ่ดีปานหยังพี่น้องพุ่นนะ เห็นบ่ อู้สายตากันพี่น้องเอ้ย สองดอกนี่ก็ได้ครึ่งกระตาแล้ว เฮ็ดได้เอาบานนี่ คันได้หลายแม่นสิได้ขอดเสื้อเอาบ่พี่น้อง นะ นี่แต่ดอกบานได้มื้อนี้พี่น้องเฮ็ดเริ่มไหวแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกตูมนี่หายากแน่อยู่ ดอกน้อยๆซ้อนก็บ่มีพี่น้องมื้อนี้ ไปเก็บไป สิได้เต็มตาไว้ก็ญ้อนดอกบานนี่พี่น้อง เห็ดสองดอกพี่น้อง เห็ดปวกจ้า มันอีหยังเป็นพี่น้องแม่นเห็ดอยู่บ่นี่บ่แม่น ไป หาต่อไปพี่น้อง ดอกหนึ่ง ใกล้กันพี่น้องเอ้ย โอ้ยปานนั้นงัดขาอย่างดีขาขาดพี่น้อง ไป ไปพี่น้อง เห็นดอกหนึ่งแล้วไปเก็บนำกัน ดนๆพอกันเท่านึงบอกพี่น้อง พออยู่บ่ ตั้งอยู่เป็นแปลนคือเหลือเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นย่างขึ้นไปหลายหมู่แล้วนี่ อ่ะใส่กระตาไปไก่แล้วไก่แล้วได้เครื่องกระตาแล้วพี่น้องโอ้ยดอกนี่คนบ่พอเตบเสบอยู่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ให้เป็นเสือไปซะเนาะ มาเอาเห็ดปวกดอกนี้พี่น้อง โอ้ยดึงยาก ขึ้นบ่ขึ้นแล้ว ดอกบ่ค่อยใหญ่ดอกพี่น้องดอกนี้ เบิ่งเห็ดปวกดอกนี้พี่น้อง ขาวๆนี่ เฒ่าแล้วบ่ยัง อ้าว พอได้อยู่จ้ะ ลงกระตาไปพี่น้องเอ้ย ตากฝนเบิดคืนเนาะมาสิพามาเบิ่งดอกนี้พี่น้องเกือบบ่เห็นเกือบย่างไกล ดอกดำปื้อปื้อเลยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยพอดอกนุ่มแล้วพี่น้องเห็ดมันไหวแล้วแม่พี่น้อง ดอกมันเริ่มบานแล้วแม่ อันน้อยนะสิได้เห็ดดอกตูมนี่ โอ้ยมาแล้วพี่น้องเอ้ยได้ดอกนุ่มมันล่ะว่าแม่นเห็นดอกเห็ดพี่น้องหลีไปตองอยู่ มาเบิ่งกันเบิ่งก่อนดู นี่พี่น้องเอ้ย อุ้ยสองดอกคุณพี่น้อง เอาดอกนี้ก่อนจ้ะ ดอกนี้ก่อนใส่กระตาก่อนมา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 เก็บพี่บาน โอ้ยดอกนุ่มๆมันคือสิงามเนาะจ้ะ ดอกใหญ่เติบอยู่เด้พี่น้องเอ้ยนี่ มันบานแล้วเนาะ โอ้สุดยอดเลยมื้อนี้ โอ้ยสิได้เต็มตาไว้ล่ะพี่น้อง ดอกเห็ดมันบานไหมเห็นบ่ บานมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อืมเอาไปนอนขอรออยู่นี่เด้อ โอ้ยอยู่ข้างๆกันนี่เองพี่น้อง ดอกหนึง โอ้ยเสียดายเนาะพี่น้องเนาะทำไมมันนุ่มๆเนาะ มันบานเบิดแล้วแหม แต่ก็ยังใส่ได้อยู่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆขาตันๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่พอเนาะ มาพ้อกันมื้อเกือบสายพี่น้อง คันพ้อมื้อก่อนมื้อวานคือสิงามคักเนาะพี่น้องพุ่นน่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆ อุ้ยดอกเห็ดก็ได้ เห็นขาวๆบ่พี่น้อง ไปลุ้นกันมันสิเป็นเห็ดหยังพี่น้อง อุ้ยเห็ดไข่ตัวพี่น้องนี่ เห็ดไข่ โอ้เป็นตาหอมเนาะพี่น้องเอ้ย นี่นะดอกเพิ่นกำลังตูมๆเลย เอาใส่กระตาก่อนพี่น้อง โอ้ยดีใจพี่น้องมาเห็นดอกตูมมันแหม นี่ ดอกตูมที่สุดเลยของมื้อนี้เลยนี่จ้ะ เป็นได ดอกงามซ้ำแขนอันตันพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นเห็ดเห็ดปวกกับพี่น้องไปไปส่องเบิ่งกันพี่น้อง เบิ่งกัน ว่าแม่นแม่นบ่ โอ้เห็ดปวกอีหลีพี่น้อง เอ้าเบิ่งเบิ่งมันสิดึงขึ้นบ่ โอ้ยดึงขึ้นยากพี่น้องเอ้ย อ่ะได้แล้ว นี่พี่น้องเอ้ย ดอกงามๆเลย ไปสิพาหลอดใหม่พี่น้อง พาหลอดใหม่ไปหาเห็ดทางหน้า มีบ่พี่น้องเอ้ย เห็ดเริ่มว่ายหายากแน่ละจ้ะ ดอกเห็ดดอกหนึงพี่น้อง นุ่มๆคือกัน เบิดป่าสิมีจักดอกเนาะดอกนุ่มๆจังซี่ พี่น้องเอ้ย พ้อเห็ดเหลือง โอ้ยเฒ่าคือกัน
อู้ดอกบักงาม
เฒ่าเฒ่าเฒ่าพี่น้อง
มันบ่เฒ่า
เฒ่าเต็บเสบแล้ว ตามสภาพแล้วเนาะฝนตกห่ำกับปานนั้นพี่น้องเอ้ยดอกเห็ด
รู้สึกว่าทายอยู่แต่ทาน แม่นบ่ ไปดูเติมไปจะทานถ่ายยังแสบมัน
นี่เห็ดถ่าน พี่น้องเพิ่นพ้อเพิ่นบ่เอา เพิ่นก็เลยว่าเก็บเอาซะว่าซั่น ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง แซ่บแซ่บ หนังแหล่สีสันสดใส งามๆเลยพี่น้อง ฝนตกใบไม้ติด เอาออกยากๆแน่พี่น้องเหนียว
ต้องออกให้มัน
พี่พี่น้องสามดอก บานละละ พี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ยังนุ่มอยู่พี่น้อง มาเก็บนำกันก่อน
เดี๋ยวออกดูยังไม่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย มานมานมานมาเอาอีกดอก อีกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย จ้าโอ้ สวยสวยสวย ไปพี่น้อง หาต่อ อ่ะสิเก็บเห็ดปวกบ่ไกลหน่อยดอกบานนี้ เห็ดปวก โอ้ยดึงบ่ขึ้นพี่น้องโอ้ย ไปพี่น้อง เอาอีกจักดอกจ้า สวยงามสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องเอ้ย ไป อ้าว พี่น้อง
อืม
งาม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 
ดอกบักงามนะ
แม่นดอกบ่งามนึง ปวกไก่น้อยพี่น้องเอ้ย มกหอมๆเลยล่ะนี่ โอ้ได้หลายดอกเลยล่ะนี่ พี่น้องเอ้ย แม่นธรรมดาเลยนี่ ไปเพิ่นเก็บไปไปหาต่อฮะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาส่องเบิ่งป่าเนาะจ้ะ เห็ดมื้อนี้ก็เริ่มวายแล้วจ้ะดอกบานแล้วเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะที่รับชมยายกระต่ายใหญ่ติดตามยายกระต่ายใหญ่เนาะจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายกระต่ายใหญ่นำเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า